ภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดจำนวนทั้งสิ้น 17 จังหวัด มีประชากรรวม 12,527,307 คน หรือประมาณ 20% ของประชากรทั้งประเทศ โดยในปี 2563 มีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 3,595 ราย คิดเป็น 21% ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งประเทศ โดยจังหวัดที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่ 547 ราย รองลงมาคือจังหวัดเชียงราย 446 ราย และจังหวัดพิษณุโลก 322 ราย โดยจังหวัดที่มีอัตราการเสียชีวิตต่อประชากรแสนคนสูงสุดคือจังหวัดลำพูน 39.48 รองลงมาคือจังหวัดเชียงราย 38.01 และจังหวัดพิษณุโลก 37.25 การดำเนินการด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของแต่ละจังหวัดเน้นการขับเคลื่อนโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในทุกระดับทั้งระดับจังหวัดอำเภอและท้องถิ่น โดยมีแนวทางการดำเนินการที่แตกต่างกันออกไป เช่น จังหวัดกำแพงเพชรประกาศยกระดับความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระสำคัญ1ใน 7 ของจังหวัดที่ต้องดำเนินการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายอย่างเร่งด่วนเป็นรูปธรรม โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน จังหวัดพิจิตรได้มีการกำหนดถนนนำร่องในการรณรงค์ส่งเสริมสร้างวินัยจราจร เขตสวมหมวกนิรภัย ขับขี่ปลอดภัย เคารพกฎวินัยจราจรจำนวน 17 สายทางในพื้นที่รับผิดชอบ 17 สถานีตำรวจภูธร รวมทั้งการกำหนดให้หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นพื้นที่เข้มงวดกวดขันวินัยจราจร และเขตสวมหมวกนิรภัย 100% หรือโครงการตามหาคนสูงวัยใช้รถเก่า เพื่อการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในกลุ่มผู้ขับขี่สูงอายุ จังหวัดตากได้มีการนำ Stop คูณ 2 โมเดล มาใช้ในการดำเนินโครงการตำบลขับขี่ปลอดภัย ในพื้นที่เทศบาลตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดประกอบด้วย S Social Network Social Media T Teamwork Technology O Organizing Observe P Participation Policy ทั้งนี้ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานพบว่าไม่พบผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดจากสาเหตุเมาแล้วขับ จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประกาศให้การสวมหมวกนิรภัย 100% เป็นวาระของจังหวัดประจำปีพ.ศ. 2564 โดยการกำชับให้ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ในการปฏิบัติตามกฎหมายนโยบายความปลอดภัยทางถนน และให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับขี่ และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ รวมทั้งให้ตั้งด่านโรงเรียนในสถานศึกษา และตั้งด่านโรงงานในสถานประกอบการ โดยมีการลงนามข้อตกลงกับหน่วยงานโรงงาน และสถานศึกษาแล้ว 522 แห่ง การประกาศ 1 ท้องถิ่น 1 ถนนปลอดภัย ซึ่งได้ดำเนินการประกาศรายชื่อ 1 ท้องถิ่น 1 ถนนปลอดภัยไปแล้วจำนวน 167 สายทาง จังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการจัดทีมระดับจังหวัดลงตรวจเยี่ยมขับเคลื่อนงาน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอทุกอำเภอ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นหัวหน้าทีม รวมทั้งการขับเคลื่อนตำบลต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน โดยเน้นมาตรการการสวมหมวกนิรภัยและเมาไม่ขับ รวมทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมวกนิรภัย 100% โดยมีกิจกรรมลดอุบัติเหตุ 5 ด้านได้แก่ 1. รณรงค์ปฏิบัติตามกฎจราจร ด่านชุมชน เน้นหมวกนิรภัยและเมาไม่ขับ 2. ลดปัญหาอุบัติเหตุจุดเสี่ยงสูง ใช้หลักการ 3 ท ลงทุน ลงทำ ลงทั่ว 3. มีระบบสื่อสาร ส่งต่อและรายงานการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนน 4. การประสานงานและสร้างเครือข่ายในอำเภอและตำบล 5. ถนนปลอดภัยในชุมชน จังหวัดน่าน ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลขับขี่ปลอดภัย โดยได้รับการสนับสนุนจากสสส และสวปท ในการขับเคลื่อนภายใต้กลไกสปท.อำเภอไปสู่สปท.อปท.โดยเกิดตำบลขับขี่ปลอดภัยอำเภอละ 2 แห่ง รวมทั้งผลักดันให้ทุกอปท.มีแผนปฏิบัติการ และบรรจุในงบประมาณของอปท.จังหวัดพิษณุโลก มีการจัดทำมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจากการขนส่งน้ำยางพารา จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายแห่ง จึงมักมีกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก และมักมีพฤติกรรมการขับขี่ในลักษณะที่ไม่ปลอดภัย โดยจังหวัดได้ดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมส่งเสริมความรู้ และการฝึกอบรมสัมมนา เช่นโครงการแก้บนด้วยหมวกกันน็อกเป็นต้น รวมทั้งเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จังหวัดแพร่ได้กำหนดให้ความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระของจังหวัด โดยกำหนดมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น เน้นหมวก เมา เร็ว ทุกหมู่บ้านมีการตั้งด่านในวันจันทร์ รวมทั้งกำหนดมาตรการเยาวชนแพร่สวมหมวกนิรภัย 100% เป็นต้น จังหวัดลำปางเน้นการขับเคลื่อนสปท.ในแต่ละระดับเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมาย และการวิเคราะห์สาเหตุเชิงลึกเพื่อนำไปสู่การแก้ไข จังหวัดลำพูน เน้นการกำหนดประเด็นหลักในการขับเคลื่อน เพื่อให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยเน้นการดื่มแล้วขับ การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด รวมทั้งการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่มีลักษณะไม่ปลอดภัยเป็นต้น จังหวัดอุตรดิตถ์ใช้แนวทางของสปท.ในการประยุกต์ใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานในระดับพื้นที่โดยการระดมความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อให้อุตรดิตถ์เป็นเมืองปลอดภัย Safety City โดยเน้นตำบลที่มีสถิติอุบัติเหตุสูงที่สุดของอำเภอ โดยให้มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน และมีการประชุมทุกเดือน เดือนละ 1 ครั้งทั้ง 9 อำเภอ โดยการจัดทำแผนงานระยะยาว ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2565 ซึ่งทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถเลือกกิจกรรมได้ตรงกับสภาพปัญหาของพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานี ให้ความสำคัญกับการผลักดันให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแผนและงบประมาณรองรับการดำเนินการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี โดยในปี 2570 จะต้องลดอัตราการเสียชีวิตให้เหลือ 12 ต่อแสนประชากร รวมทั้งผลักดันให้บรรจุเรื่องวินัยจราจร หรือความปลอดภัยทางถนนไว้ในหลักสูตรการศึกษา หรือกิจกรรมเสริมหลักสูตรในทุกระดับชั้น และผลักดันให้ทุกหน่วยงานขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนในองค์กร โดยเน้นย้ำการสวมหมวกนิรภัย 100% จังหวัดสุโขทัยให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเข้มงวด การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย การปรับปรุงและแก้ไขจุดเสี่ยงและจุดอันตราย การช่วยเหลือหลังเกิดเหตุอย่างทันท่วงที การดำเนินงานท้องถิ่นหรือชุมชนปลอดภัย การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งการจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปสู่การแก้ไข จังหวัดพะเยากำหนดแนวทางการขับเคลื่อนในระยะต่อไป โดยให้ชุมชนหมู่บ้านดูแลกันเอง กำหนดแนวทางให้มีการจัดตั้งด่านชุมชนหมู่บ้านตลอดทั้งปี เน้นขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน จากการตั้งด่านชุมชนหมู่บ้านในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เรียกว่าด่านวันจันทร์ ให้ช่วยแนะนำตักเตือน ป้องปราม ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยจราจร รวมทั้งให้สำรวจจำนวนยานพาหนะของครัวเรือน ประกอบด้วยรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถทางการเกษตร การทำประกันภัยภาคบังคับ การสวมหมวกนิรภัย ความต้องการที่จะทำประกันภัยและความต้องการหมวกนิรภัย เพื่อนำไปสู่การจัดหาหมวกนิรภัย และการให้บริการทำประกันภัยภาคบังคับในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้าน โดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด สาขาพะเยา และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์แผนแม่บทความปลอดภัยทางถนน พ.ศ. 2561 ถึง 2564 นอกจากนี้ยังเดินหน้าขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพลังชุมชนเชียงราย ร่วมใจสร้างความปลอดภัยทางถนน ควบคู่กับการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย การปรับปรุงแก้ไขจุดเสี่ยงจุดอันตรายในพื้นที่ การจัดตั้งด่านชุมชน และการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนน ผ่านกลไกของสปท.จังหวัด สปท.อำเภอ และสปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประจำตลอดทั้งปี อย่างต่อเนื่องในทุกระดับ จัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธงกับนักเรียนระดับประถมปลาย มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ความรู้ด้านการขับขี่ปลอดภัย และกฎหมายจราจรเบื้องต้น มีการดำเนินการตามมาตรการองค์กรอย่างเข้มข้น รวมทั้งรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ในทุกช่วงวัย ในศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียน สถาบันการศึกษา ครอบคลุมทุกพื้นที่และทุกช่วงวัย เช่นโครงการสนามจราจร โครงการอบรมสอบใบขับขี่ ระดับป.4 ถึงป.6 ระดับปวช และระดับปวส โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือ 20 คนต่อแสนประชากรภายในปี 2564